อันนี้เป็นบ่อปลาสลิดพี่น้อง ปล่อยหาหกโต บ่อน้อยๆไว้แต่เฮ็ดแม่พันธุ์ อาหารก็คือให้ห้ำเพิ่น นะครับ สิมาสำรวจเบิ่ง ว่าเพิ่นสิยั่งบ่ อืมดิ้นอยู่ <laughs> ยังอยู่พี่น้องพี่ เอา เอาให้เบิ่ง ปลาสลิดนี่เลี้ยงง่ายคือเพิ่นว่าอยู่ตัวละ เดี๋ยวเอาไว้หลายตัวอยู่เด้ หนึ่งตัว ยังอยู่พี่น้อง สองตัว อ๋อ เปิดน้ำออกดีกว่าพี่น้อง เปิดน้ำออกเอา เห็นแล้วสองตัว สิลงบ่อใหม่ให้มัน บ่อนี่มัน น้ำหน่อย เสียวไปบ่อใหญ่ล่องเบิ่งหั่นนะ หัวบัวก็เน่าหมดล่ะ สามตัว ผู้ใดมาเอาปลาไป อ้าวยังอยู่ดอก สี่ตัว งามคือเก่าพี่น้อง ห้าโต หกโต เป็นอันว่ายังครบอยู่พี่น้อง อืม เข้าสู่โหมดเกษตร มื้อนี่สิ อืม น้ำมันน้อย ข้อยสิไปลงบ่อน้ำหลาย เอา ไปนำกันบาด นี่ หกตัว เอาลงบ่อนี่บาด เอา หนูทางลอยบาด แสดงว่ายังอยู่เลี้ยงง่ายคือปลาสลิด ขอบคุณครับคลิปนี้ อ้า